สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน
จะเป็นต้นแบบคุณธรรม
พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู
และองค์กรคุณธรรม
ตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน จัดกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ในการขับเคลื่อนหน่วยงาน ให้เป็นองค์กรส่งเสริมคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการและลูกจ้างประจำ สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนหน่วยงาน ให้เป็นองค์กรคุณธรรม ห้า ประการ ประกอบด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู กิจกรรมประกาศนโยบายความโปร่งใส สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการและลูกจ้างประจำ ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ด้านความโปร่งใส เพื่อขับเคลื่อนให้เป็นหน่วยงานโปร่งใส ต่อต้านการทุจริตทุกชนิด จากการปฏิบัติหน้าที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมกำหนดปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ ข้าราชการและลูกจ้างประจำ สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะมุ่งมั่นดำเนินการส่งเสริมพัฒนา และยกระดับหน่วยงานให้เป็นองค์กรคุณธรรม สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ได้ดำเนินกิจกรรม การขับเคลื่อนคุณธรรมที่พึงประสงค์ ห้า ประการ ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมด้านพอเพียงประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมสทอสำนักนี้มีรักปลูกผักมากินด้วยกัน ได้เชิญชวนข้าราชการและลูกจ้างประจำ นำผักและผลไม้ที่ปลูกไว้ทานเอง มาร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริมบุคลากรในสังกัด รู้จักแบ่งปัน อดออม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน สอง กิจกรรมสทอออมดีชีวิตดีมีมันนี่ ส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงาน รู้จักการออม เป็นการวางแผนการใช้จ่าย และสร้างวินัยให้แก่ตนเอง กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมด้านวินัย ประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมสทอขยับกายสบายชีวี ดูดีสมวัยใส่ใจสุขภาพ ส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงาน ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี หลังจากเวลาปฏิบัติราชการ เป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีวินัยต่อตนเอง และทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรง สอง กิจกรรมสทอใส่ใจสร้างวินัยข้าราชการ ส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงาน แต่งกายเครื่องแบบข้าราชการให้ถูกระเบียบ เพื่อเป็นการเสริมสร้างวินัยให้กับตนเองและองค์กร กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมด้านสุจริต ประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมสทอปลูกจิตโดยสำนึก สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สอง กิจกรรมสทอร่วมใจสร้างวินัยโตไปไม่โกง สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ความโปร่งใส ต่อต้านการทุจริตทุกชนิด สาม กิจกรรมสทองดรับ งดให้ ราชการไทยยุคใหม่ไม่รับสินบน ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการต่อต้านการทุจริต ไม่รับของขวัญของกำนันทุกชนิด กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมด้านจิตอาสาประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมสทอส่งไออุ่นถึงน้องๆสี่ขา สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ร่วมบริจาคสิ่งของเหลือใช้ ให้แก่น้องหมาน้องแมว ณ บ้านสงเคราะห์กาญจนบุรีสี่ขา จังหวัดกาญจนบุรี สอง กิจกรรมสทอปันสุขถึงน้องน้อยบนยอดดอย ร่วมบริจาคสิ่งของเหลือใช้ และสิ่งของที่เป็นประโยชน์ อยู่ในสภาพดี ให้แก่เด็กชนเผ่าดาราอั้ง บนดอยนอแล ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กๆ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมด้านกตัญญู สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ร่วมกิจกรรมสทอรู้รัก รู้คุณ รู้กตัญญู โดยให้บุคลากรในหน่วยงาน ตั้งปฏิญาณความดีต่อองค์กร แผ่นดิน และผู้มีพระคุณ พร้อมภาพกิจกรรมแต่ละด้าน ประกอบด้วย กิจกรรมรู้รักองค์กร กิจกรรมรู้คุณแผ่นดิน กิจกรรมรู้กตัญญู กิจกรรมส่งเสริมด้านปฏิบัติตนตามหลักคำสอนศาสนา ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ร่วมกิจกรรมฟังธรรมเทศนา เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง พร้อมทั้งนำธรรมะไปปฏิบัติในการดำรงชีวิต ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ตามโครงการออมบุญที่ส่วนราชการจัดกิจกรรม เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ดำเนินกิจกรรมสทอผ้าไทยใส่ได้ทุกวัน โดยร่วมโหวตบุคคลที่สวมใส่ผ้าไทยได้สวยงามและเหมาะสม สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ประกาศบุคคลผู้ได้รับรางวัลที่สวมใส่ผ้าไทยได้สวยงามและเหมาะสม กิจกรรมยกย่องเชิดชูบุคคล และกลุ่มงานที่มีคุณธรรมดีเด่น สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ร่วมแสดงความยินดีกับบุคคลและกลุ่มงาน ที่ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลคุณธรรมต้นแบบ และหน่วยงานคุณธรรมต้นแบบด้านคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ นายธินกฤษเทียมปฐม บุคคลคุณธรรมต้นแบบด้านพอเพียง นายสมระลึกสุรมาศ บุคคลคุณธรรมต้นแบบด้านวินัย นางสาวธันนภัทรรวิหิรัญยกร บุคคลคุณธรรมต้นแบบด้านสุจริต นายธินกฤษเทียมปฐม บุคคลคุณธรรมต้นแบบด้านจิตอาสา นางสาวจิรารัตน์ถึงสุข บุคคลคุณธรรมต้นแบบด้านกตัญญู นายสมระลึกสุรมาศ บุคคลคุณธรรมต้นแบบด้านปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางศาสนา ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมไทย นางสาวบุญสมทัศน์ละไม บุคคลคุณธรรมต้นแบบ ด้านปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางศาสนา ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมไทย กลุ่มงานประสานแผนและยุทธศาสตร์ ได้รับคัดเลือกเป็นหน่วยงานคุณธรรมต้นแบบ